บำเพ็ญขัดเกลาพุทธจิต จิตคุณธรรมค้ำจุนโลก ธรรมอยู่ที่ตัวนอกตัวไร้ธรรม พุทธะฉันเป็นผู้สร้าง มารก็ฉันเป็นผู้สร้าง ความเป็นมาและหน้าที่ของมนุษย์ ก่อนเกิดมาบนโลกนี้เราเป็นใคร เมื่อเกิดมาบนโลกนี้แล้วใครเป็นเรา คำว่าคนแปลว่าวนไปวนมา คำว่ามนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง คนดีชอบแก้ไขไม่วกวน คนจันไรชอบแก้ตัว มั่ววนเวียน คนดีเมื่อกระทำความผิดไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม เมื่อรู้ตัวว่าทำผิดก็มักจะปรับปรุงแก้ไข ไม่ยอมทำความผิดอีกต่อไป จึงเรียกว่ามนุษย์ เพราะไม่วนทำความผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเกิดความเคยชินในการวนไปแล้วก็วนมา เกิดและตาย ตายแล้วเกิด ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เช่นนั้น ส่วนคนจันไรเมื่อกระทำความผิดแล้ว เมื่อรู้ตัวว่าทำผิด ก็ยังไม่ยอมปรับปรุงแก้ไข ใครก็เตือนไม่ได้ ยังคงทำความผิดซ้ำอยู่เช่นนั้นวนไปวนมา จนเกิดความเคยชินต้องวนเวียนเกิดและตาย จนกลายเป็นวัฏจักร หรือกงล้อหมุนวนอยู่บนดาวเคราะห์โลก ไม่มีพลังที่จะเหวี่ยงตัวเองให้หลุดพ้นไปจากกงล้อแห่งดาวเคราะห์โลกได้ คำว่าคนแปลว่าการวนเวียนเกิดตาย ส่วนคำว่าเวไนยสัตว์ก็แปลว่าผู้ที่ยังหลงอยู่ เวไนยสัตว์คือสัตว์ผู้ควรแก่การแนะนำสั่งสอน สัตว์ที่พอดัดได้สอนได้ ดังนั้นเวไนยสัตว์จึงแปลว่าผู้ที่เวียนเกิดเวียนตายเป็นคนและเป็นสัตว์ไม่ต่ำกว่า3ภพชาติ ดังนั้นต่อไปนี้จะขอเรียกสัตว์โลกทุกชนิดว่าเวไนยสัตว์ แต่ณที่นี้จะใช้เรียกคนเป็นเวไนยก่อน เวไนยทั้งหลายล้วนมีกายสังขารที่มาจากธรรมชาติ คือธาตุทั้งสี่อันได้แก่ ดิน น้ำ ลม ไฟ โดยมีพ่อและแม่เป็นสื่อกลางในการให้กำเนิดครั้งแรกที่จะออกมาเป็นคน ทุกคนล้วนมีความรู้เพียงเท่านี้เอง แต่สิ่งที่ทุกคนควรจะรู้กลับไม่เคยใส่ใจที่จะรู้ แล้วอะไรล่ะที่เราควรจะรู้ เราลองมาคิดกันเล่นๆดูซิว่า คนเรามีอวัยวะอยู่3อย่างที่ทำให้ร่างกายสามารถเคลื่อนไหวไปมาได้ นั่นก็คือสมองและหัวใจ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนั้นไม่มีรูปลักษณ์ ได้แก่จิตหรือวิญญาณนั่นเอง สมองคือเครื่องจักรใหญ่ที่เป็นผู้สั่งงานให้อวัยวะทุกส่วนในร่างกายทำงาน และเคลื่อนไหวได้ หากสมองไม่ทำงานร่างกายก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ส่วนหัวใจมีหน้าที่สูบฉีดโลหิตเพื่อไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย หากหัวใจไม่สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกายก็ไม่สามารถคงอยู่ได้ เมื่อร่างกายอยู่ไม่ได้ วิญญาณซึ่งเข้ามาอาศัยร่างกายก็อยู่ไม่ได้ ต้องไปหาที่อยู่ใหม่ เมื่อที่อยู่ใหม่ชำรุดทรุดโทรม ไม่อาจจะอยู่ได้อีกก็ต้องออกไปหาที่อยู่ใหม่อีก วนไปเวียนมาอยู่อย่างนั้น เราลองมาคิดกันเล่นๆต่อไปสิว่า ถ้าหากวิญญาณไม่สามารถที่จะหาร่างกายที่มีลักษณะเป็นรูปธรรมมนุษย์ได้ล่ะ แย่ละสิทีนี้ต้องไปใช้ร่างกายที่มีลักษณะเป็นรูปของสัตว์บก สัตว์น้ำหรือสัตว์อากาศ แล้วจะทำยังไง พูดก็ไม่ได้ ทำบุญก็ไม่ได้ ร้อนก็บ่นไม่ได้ หนาวก็ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ หิวก็ร้องขอไม่เป็น ถามจริงๆเถอะว่ามีใครต้องการเช่นนั้นบ้าง ผู้น้อยคนหนึ่งที่ไม่ต้องการเป็นเช่นนั้น แล้วจะทำยังไงต่อไป บอกได้เลยว่าไม่ยาก ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเรียนรู้กันก่อนว่า ก่อนเกิดมาบนโลกนี้เราเป็นใคร ทำไมเราถึงต้องรู้ล่ะว่าเราเป็นใครมาจากไหน ลองคิดดูสิว่า เวลาเรารู้จักใครสักคนเรามักจะอยากรู้ว่าเขาคนนั้นเป็นลูกเต้าเหล่าใคร มีบ้านช่องห้องหออยู่ที่ไหน มีชื่อว่าอะไร และถ้าเราถามเขาแล้วเขาไม่ยอมบอก เราก็ไม่อยากคบด้วย นี่ก็เช่นกัน จิตหรือวิญญาณเป็นแขกมาพักอาศัยอยู่ในกายของเรา เราก็ต้องรู้จักเขาให้ดีซะก่อนว่า เจ้าจิตหรือวิญญาณที่มาขออาศัยพึ่งพาอยู่ในบ้านของเรานั้นเป็นใคร มีหัวนอนปลายเท้าอย่างไร มาอาศัยในบ้านของเราแล้วจะช่วยดูแลรักษาบ้านของเราให้สะอาด และได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในบ้านของเราบ้างหรือไม่ ก็เพราะเจ้าจิตหรือวิญญาณเนี่ย เมื่อเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านของเราแล้ว เขาก็จะเป็นผู้บงการให้ส่วนต่างๆของบ้าน เช่น ตา หู จมูก ลิ้น กาย ให้ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างตามที่จิตวิญญาณที่เข้ามาอาศัยจะบงการ พอเจ้าจิตหรือวิญญาณที่มาอาศัยบ้านของเราอยู่ มันก็ทำตัวเป็นนายเลยทีเดียวจึงเรียกว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนั่นเอง จากคัมภีร์พระไตรปิฎกของพระพุทธศาสนานิกายมหายานบอกไว้ว่า จิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคนล้วนมาจากแดนนิพพาน โดยมีพระแม่องค์ธรรมหรือพระอนุตตรธรรมมารดา เป็นผู้ให้กำเนิดจิตญาณทุกดวง และเป็นผู้บัญชาให้จิตญาณทุกดวงลงมาปฏิสนธิบนดาวเคราะห์โลก โดยบัญชาให้ธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ มารวมตัวกันก่อกำเนิดเป็นร่างกายหรือบ้าน เพื่อให้จิตญาณได้อาศัยอยู่ เมื่อจิตญาณรวมเข้ากับร่างกาย เริ่มแรกก็สามารถที่จะเดินทางกลับบ้านเดิมแดนนิพพานได้ แต่พอลงมาบนดาวเคราะห์โลกหลายๆ ครั้ง ก็มาสร้างสิ่งที่ผิดๆขึ้นมากมายจนกลายเป็นหมอกควันปกคลุมหนาแน่น ปิดบังหนทางที่จะใช้เดินทางกลับบ้านเดิมแดนนิพพานไม่ได้อีกต่อไป จึงต้องไปหากายใหม่ เพื่อจะได้อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์โลกต่อไป แล้วก็สร้างหมอกควันให้หนาขึ้นทับถมทวีคูณ จนในที่สุด หนทางที่ใช้เดินทางกลับคืนบ้านเดิมแดนนิพพานต้องถูกปิดตายแล้ว เพราะใครมาถามว่า คุณมาจากไหนเป็นใครก็จะตอบว่าเป็นคนอยู่บนดาวเคราะห์โลก เหมือนเวลาที่เราไปอยู่ที่ไหนนานๆ เราก็จะคิดว่าเราเป็นคนพื้นที่นั้นไปเลย เมื่อเรารู้แล้วว่าร่างกายมีพ่อและแม่เป็นผู้ให้กำเนิด จิตวิญญาณมีพระแม่องค์ธรรมหรือพระอนุตตรธรรมมารดาเป็นผู้ให้กำเนิด ร่างกายมาจากการรวมตัวของธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำลมไฟ จิตญาณก็มาจากพุทธเกษตรหรือแดนนิพพาน แต่เราเพียงแค่รู้ถึงความเป็นมายังไม่พอ เรายังจะต้องรู้ต่อไปอีกว่า แล้วทำไมพระแม่องค์ธรรมจึงต้องให้เรามาอยู่บนดาวเคราะห์โลกด้วยล่ะ นั่นสินะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีเหตุก็ต้องมีผลเป็นธรรมดา เรามาเริ่มจากการเกิดฟ้าเกิดดินยังไม่มีมนุษย์ มีเพียงจักรวาลและดวงจิตของจักรวาลดวงใหญ่ก็คือพระแม่องค์ธรรมนั่นเอง พระแม่องค์ธรรมแรกเริ่มได้ให้กำเนิดฟ้ากำเนิดดิน แม่เมื่อกำเนิดฟ้ากำเนิดดาวเคราะห์โลกแล้ว ทั้งฟ้าและดาวเคราะห์โลกจะต้องได้รับการพัฒนาให้คงอยู่ในสภาพของความสมดุล ทั้งฟ้าและดาวเคราะห์โลกจึงไม่สูญสลายไป พระแม่องค์ธรรมจึงได้มีพระดำริให้กำเนิดจิตจักรวาลดวงน้อยๆ แยกออกไปจากจิตของพระแม่องค์ธรรมให้ลงมาปฏิสนธิเป็นมนุษย์ เพื่อช่วยกันดูแลรักษาคุ้มครองและสร้างความสมดุลบนดาวเคราะห์โลก เพื่อให้ดาวเคราะห์โลกได้คงอยู่ตราบนานเท่านาน แต่เมื่อดวงจิตน้อยๆทั้งหลายได้ลงมาอยู่บนดาวเคราะห์โลกแล้ว ก็ได้ทำการคิดค้นพัฒนาจนกระทั่งดาวเคราะห์โลกมีความเจริญรุ่งเรือง และสวยงามขึ้น สะดวกสบายขึ้น เหล่าเวไนยทั้งหลายก็หลงไหลได้ปลื้มกับผลงานของตนเอง จนเกิดการแข่งกัน คิดแข่งกัน ค้นชิงดีชิงเด่นกัน ชาตินี้ตายไปไม่สำเร็จ ชาติหน้าก็มาแข่งขันกันสร้างสิ่งต่างๆต่อไป วนไปเวียนมาไม่ยอมหยุด จนลืมที่จะกลับบ้านเดิมแดนนิพพาน เพื่อกลับคืนไปหาแม่ของตนคือพระแม่องค์ธรรมนั่นเอง จนบัดนี้ก็ยังไม่เลิกที่จะแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันอยู่อีก แม้มีคนมาตะโกนเรียกว่าให้กลับบ้านกันเถอะ ก็ยังทำแชเชือนเหมือนบ้าใบ้ ฟังไม่รู้เรื่อง อะไรกันอยู่ๆก็มาเรียกให้ข้ากลับบ้าน ก็บ้านของข้าอยู่ที่นี่แล้ว ยังจะมาเรียกให้กลับบ้านที่ไหนอีก บ้าหรือเปล่า ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม แต่ผู้น้อยก็จะสมมุติว่าท่านเชื่อก็แล้วกัน เมื่อเรารู้แล้วว่าพระแม่องค์ธรรมได้แบ่งจิตญาณให้เรามา เกิดบนดาวเคราะห์โลกก็เพื่อมาพัฒนาดาวเคราะห์โลก และสร้างความสมดุลให้เกิดบนดาวเคราะห์โลก เพื่อให้โลกสามารถคงอยู่ต่อไปได้ แต่ว่ามาบัดนี้ได้กลับกลายเป็นว่าเราได้มาช่วยกันทำลายล้างผลาญ และทำให้เกิดมลพิษต่างๆบนดาวเคราะห์โลก จนทำให้ดาวเคราะห์โลกสูญเสียความสมดุลไป จนในที่สุดภาวะของความเป็นสัจธรรมแห่งไตรลักษณ์ก็ก้าวเข้าสู่ภาวะสุดท้ายจนได้ ณ บัดนี้ภาวะการเกิดของดาวเคราะห์โลก การคงอยู่ของดาวเคราะห์โลกได้กำลังผ่านพ้นไป เข้าสู่ภาวะสุดท้าย ได้แก่การเสื่อมสลายของดาวเคราะห์โลก ก่อนที่ดาวเคราะห์โลกจะเสื่อมสลายไป พระแม่องค์ธรรมก็ต้องเรียกลูกกลับบ้านก่อน ตามธรรมดาของผู้เป็นแม่ที่จะต้องเป็นห่วงลูกทุกคน แต่ส่วนใหญ่คนเป็นลูกก็มักจะดื้อไม่เชื่อฟัง แต่พระแม่องค์ธรรมท่านมิได้ลงมาเรียกลูกด้วยตัวของท่านเอง ท่านได้มีองค์การให้พี่ๆน้องๆหลายคนเป็นตัวแทนมาเรียกลูกทุกคน ให้กลับบ้าน แต่อนิจจาลูกที่ดื้อทั้งหลายกลับจำพี่น้องตัวเองไม่ได้ หาว่าพี่น้องที่มาเรียกเป็นบ้าหรืองมงาย ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุร้ายภัยพิบัติต่างๆก็ไม่สามารถเอาตัวรอดได้ จิตญาณที่ดื้อทั้งหลายก็เลยต้องตกสู่นรกภูมิ กลับมาเวียนว่ายตายเกิดต่อไป ส่วนผู้ที่เชื่อว่าตนเป็นใครมาจากไหน และเมื่อมาเกิดแล้วมีภารกิจต้องทำอะไร เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้วควรจะกลับไปที่ไหน ก็สามารถกลับบ้านได้